แจ้งเกิดทั่วไทย
สนับสนุนโดยชินคุสดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออโรเวล่าเต็มเต็มคำ
และช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเซียนแบบนี้มีเกิดแบบสดสนับสนุนโดยชินคุ
เซียนแบบนี้มีเกิดแบบสุดๆชินโคสดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออโลเวล่าเต็มเต็มคำเฮ้ยพี่เบียร์
สดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออโลเวล่าเต็มเต็มคำ อะไร
ฮูลาฮูปชอบเล่น
โอ้โห นี่โอ้โหน้องหญิงน้องหญิงน้องหญิงอย่าเลยรู้ไหมว่าอยู่กับใครเนี่ยฮะ
ขอเล่นก่อน ทำไมอ่ะ
นี่นี่เขาเรียกกันว่าเทพฮูลาฮูปมาเกิดเลยนี่มันอยู่ที่ balancing แล้วก็อาศัยแรงดึงดูดของโลกเป็นหลัก
อ๋อ
ตั้งให้ดีปุ๊บนี่แล้วก็เข็นไป
นี่ตาเบียฮูลาฮูปนะไม่ใช่การเล่นกลิ้งยางรถ สรุปว่าตาเบียของเราขี้โม้เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม
ใครเขาเล่นกันอย่างนี้อะไร
หยุดนะครับหยุดนะครับสองคนฟังแล้วมันแบบไม่ใช่เลยอ่ะ
อ๋อจะมาเรียนด้วยฮะ
จะมาสอนนี่แหละ
เฮ้ยอะไร
เอ
เอ้ย้เอ้ย
ย
เอ้ยหน้า
ใครหน้าตาอย่างนี้จะเล่นเป็นยังไง
ก็ไม่หมอ
เอ้ยหน้าหน้าไม่เหมาะกับฮูลาฮูปเลยหน้านี้แบบปล่อยพระปลอมเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยใช่เลย
โอ้โห โอ้โห
หมดกันหน้าตานายแบบสักขนาดนี้มาว่าเขาเหมือนพวกปล่อยพระปลอม <laughs> อย่างเงี้ยมันต้องโชว์หน่อยละสิพี่เขา <laughs> ลีลาการเล่นฮูลาฮุปของพี่เขาแกพริ้วจริงๆเลยนะเนี่ยดูสิครับตาเบียของเราหมั่นไส้โยนฮูลาฮุปใส่ซะเลยสองอันสามอันสี่อันว้ายงานนี้ก็ต้องขอคารวะกันเลยครับและนี่คือพี่จักรินบานใจหรือพี่จักรผู้ที่มีความชื่นชอบในการเล่นฮูลาฮุปเป็นชีวิตจิตใจพี่จักรเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนตัวเองมีอาชีพขายเสื้อผ้าวัยรุ่นแต่ขายไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีลูกค้าจึงหันมาฝึกฮูลาฮุปอย่างจริงจังหัดเล่นท่าแปลกๆเพื่อเรียกร้องความสนใจกับลูกค้าที่หน้าร้านของตัวเองก็เกินคาดนะครับเพราะว่าได้สร้างความสนใจกับลูกค้าอย่างมากๆจนทำให้ตัวเองเลิกขายเสื้อผ้าหันมาขายฮูลาฮุปแทนเอาเป็นว่ามีความเก่งกาจมีความสามารถสักขนาดนี้ก็ต้องมาแจ้งเกิดในรายการกันหน่อยแล้วล่ะครับ
ก่อนที่พี่จักรจะแจ้งเกิดนะครับผมว่านะครับเรามาเติมความสดชื่นดีกว่านี่ด้วยนี่เลยชินคู
อืม ชินโคสดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออโลเวล่าเต็มเต็มคำ
สดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออะโลเวล่าเต็มเต็มคำ
เอาล่ะครับหลังจากเพิ่มความสดชื่นด้วยชินคุสดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออโรเวล่าเต็มเต็มคำแล้วเราก็มาดูกติกาในด่านแรกกันเลยนะครับ
กติกาในด่านแรกของเราเอายังไงดีครับพี่จักร
เดินซิกแซกฟันปลาเก้าอี้
สำหรับกติกาในด่านแรกก็คือพี่จักรจะต้องควงฮูลาฮุปด้วยนิ้วด้านขวาหนึ่งห่วงด้านซ้ายสองห่วงและเอวอีกหนึ่งห่วงและจะต้องเดินซิกแซกสลับฟันปลาไปที่เก้าอี้สี่ตัวมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าพี่จักรจะทำได้หรือเปล่าครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับผมโอ้โหตอนนี้เอวแล้วครับนิ้วโอ้โห
โอ้
ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่อย่างงี้โอ้ยดูมันยุ่งเหยิงจริงเลย เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยซิกแซกโอ้ยยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงไม่ล่วงยังไม่ล่วงโอ้โหเก้าอี้เราก็วางเบียดนะฮะยิ่งตัวท้ายยิ่งเบียดนะ
แคบมากเลยนะพี่เบียร์
โอ้โห โอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อาดูจะกลับมาถึงเราได้หรือเปล่า
โอ้ยพี่ใกล้แจ้งเกิดแล้วจะรอดเก้าอี้ไหมเนี่ยไอ้ไยโอ้โหโอ้โห พี่โอ้โห
เป็นยังไงล่ะครับต้องบอกว่าพี่จักรของเราสุดยอดจริงๆเลยนะครับผ่านด่านแรกชั้นหลุยเลยนะครับเก่งๆอย่างนี้มาดูกติกาในด่านต่อไปดีกว่าครับ
กติกาในด่านที่สองเอาไงดีครับพี่จักร
ผมจะเนี่ยเล่นฮูลาฮูปแล้วโหนแล้วก็ดึงข้อ
อืม
ดึงข้อด้วย
กติกาของเราก็คือพี่จักรของเราจะต้องโหนบ่าพร้อมกับเล่นฮูลาฮูปทั้งหมดสี่ห่วงและต้องดึงข้อให้ได้ห้าครั้งแม่กติกาโหดไปหรือเปล่าครับเอาเป็นว่ามาชมแล้วก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับว่าพี่จักรของเราจะทำได้หรือเปล่าครับ
เฮ้ย
โอ้โห
สี่ห่วงแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวโอ้
เฮ้ย
ยไม่รอดไม่รอดยังไงไม่รอดโอ้โหหนึ่ง
เฮ้ย หนึ่ง
สองไอ้ตาย
สอง สาม
สามโอ้ยจะล่วงแล้ว
สี
สี่
่
พี่เอ้ยเอาได้
ห้า
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยหกแถมด้วยแถมด้วย
เป็นยังไงล่ะครับพี่จักรของเราแถมให้อีกหนึ่งครั้งโอ้โหเป็นการดึงข้อทั้งหมดหกครั้งด้วยกันสุดยอดครับพี่จักรแต่มาออกรายการทั้งที่ยังไม่พอแน่นอนครับมาดูกติกาด่านสุดท้ายกันเลยครับ
มาที่กติกาในด่านสุดท้ายเอายังไงดีครับพี่จักร
อืม
ก็เดี๋ยวปกติเมื่อกี้เห็นที่ผ่านมาใช่ไหมครับเป็นห่วงแบบธรรมดามากเลย
ครับผม ธรรมดามาก
แต่ว่าห่วงนี้ไม่ธรรมดาคือตรงที่เป็นเหล็กหนักสองกิโล
โอ้ย
และ
เหล็กสองกิโล
เล่นกับไฟ
โอ้โหแม่เจ้าและกติกาในด่านสุดท้ายก็คือพี่จักรจะต้องเล่นฮูลาฮูปห่วงเหล็กที่มีน้ำหนักกว่าสองกิโลกรัมแถมยังติดไฟที่ห่วงเหล็กว้ายและต้องโหนบาเล่นฮูลาฮูปไฟอีกด้วยมาดูกันครับว่าพี่จักรของเราจะทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้ก็ต้องแจ้งเกิดแบบสุดๆไปเลยนะครับ
เด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะอย่าทำตามเด็ดขาดนะคะ
โอ้ ยก่อนแล้วก่อนแล้ว
โอ้
โอ้โห
ย
พอพอแล้วโอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหไฟ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้โห
ย
เป็นยังไงล่ะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับความสามารถของพี่จักรจักรินบานใจในการเล่นฮูลาฮูปที่พิสดารไม่เหมือนใครในโลกรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยปีสี่ก็ขอการันตีในเวทีรับแจ้งเกิดทั่วไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ
สุดยอดมากๆเลยเก่งขนาดนี้นะครับเรียกได้ว่าแจ้งเกิดกันแบบสุดๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้ค่ะทางรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยนะคะก็มีเกียรติบัตรมอบให้กับพี่จักรฮูลาฮูปด้วยค่ะ
ครับรับเกียรติบัตรครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเสื้อจากครอบครัวสบายดีทีวีมอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
และช่วงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเชียนคู
ชินคู สดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออะโลเวล่าเต็มเต็มคำ
สดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออะโลเวล่าเต็มๆคำเย้
และสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้พบกับหนุ่มเจนแก้วยอดรองแชมป์เอเชียในการแข่งโยนขวดที่รวมตัวกับเพื่อนๆในทีมปาแฟร์แมนจะมาขอโชว์ลีลาการโยนขวดที่รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอนจะสุดยอดขนาดไหนติดตามรับแจ้งเกิดทั่วไทยปีสี่สัปดาห์หน้าครับสนับสนุนโดยชินคุสดชื่นสุขภาพดีกับเนื้ออโรเวล่าเต็มเต็มคำ
รับแจ้งเกิดทั่วไทย รับแจ้งเกิดทั่วไทย
โอ้ยสุดยอดไปเลยค่ะ ถ้าจะเก่งขนาดนี้นะคะ ขอมอบเพลงอีกหนึ่งเพลงให้พี่จักรละกันค่ะ
โอ้โห
ว่าแต่พี่จักรชอบเพลงอะไรคะ
คนดีชอบแก้ไขคนหลายใจชอบแก้ตัวครับ
โอ้โหต้องขอบอกนะครับว่าเป็นเพลงที่เพราะและดังมากๆนะครับไปชม เอ็ม วี กันเลยครับ โอ้ยเพราะมากเลยเพลงนี้ผมก็ชอบชอบเป็นการส่วนตัวเลยแล้ววันนี้นะครับเรามีบริการดีๆมาฝากครับผมนั่นก็คือกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อก
ครับผม
เป็นเจ้าของกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อกจาก อาร์ เอส วันนี้มีสิทธิ์ลุ้นทัวร์ตะลุยสเปนพร้อมเชียร์ฟุตบอลลาลิก้าสเปนแบบติดขอบสนามกันฟรีๆมูลค่ากว่า สามล้านบาทหมดเขต สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้หาซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อกจาก อาร์ เอส ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ตัวแทนจำหน่ายของกลุ่ม ไอเดียแซท อินโฟแซท ไทยแซท และร้านจำหน่ายจานดาวเทียมทั่วประเทศสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
ครับผมและนี่ครับผมผอมหุ่นดีด้วยฮุลาฮูปนะครับนี่หนังสือพี่เขียนเองเลยใช่ไหม
นี่ดูนะ
ตัวจริงเสียงจริงเลย
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับแม่แล้ววันนี้นะครับเวลาของทางรายการหมดแล้วนะครับพวกเรานะครับรับแจ้งเกิดทั่วไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม รับแจ้งเกิดทั่วไทย สวัสดีค่ะ
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย